ตีฟองได้เนียนละเอียดตามมาตรฐานด้วยเครื่องตีฟองนมไฟฟ้าระบบแม่เหล็กจาก Minimex ซึ่งมีระบบทำงานด้วยโปรแกรมอัตโนมัติ 3 โหมดร้อนอุ่นและเย็นก็มีให้เลือกใช้อย่างครบครันสามารถได้รังสรรค์ได้ทุกเมนูเครื่องดื่มที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะทำฟองนมสำหรับกาแฟหรืออุ่นนมร้อน วัสดุของโถทำมาจากสเตนเลส AISI 304 ซึ่งผ่านการรับรองการใช้งานกับอาหารหรือเครื่องดื่ม ปลอดภัยไร้กังวล อีกทั้งยังทำความสะอาดง่ายไม่มีคราบติดเกาะติดให้กวนใจ เหมาะสำหรับการใช้งานแบบมืออาชีพจริงมืออาชีพจริงค่ะ สำหรับใครที่อยากได้เครื่องตีฟองนมที่ใช้ตีฟองนมได้ปริมาณมากต้องลองรุ่นนี้เลยค่ะเพราะตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้สามารถตีฟองนมได้ประมาณ 4 แก้วควบคุมการทำงานของเครื่องผ่านการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว สามารถอุ่นนมได้ภายในตัวเครื่องได้มีการเคลือบสารนอนสติ๊กทำให้สะดวกต่อการทำความสะอาด ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกาะติดของคราบนม อีกทั้งยังมีฝาปิดเป็นยางซิลิโคนใส ป้องกันการรั่วซึมไม่ต้องกลัวเลอะเทอะง่ายต่อการใช้งาน เหมาะกับคนที่กำลังมองหาเครื่องตีฟองนมไว้ใช้ที่บ้านหรือที่สำนักงาน เพราะขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ เครื่องตีฟองนมของ ILLY รุ่นนี้ผลิตจากสเตนเลสที่ได้มาตรฐาน ตัวเครื่องทำมาจากวัสดุสเตนเลสทำความสะอาดง่ายทนทานต่อการใช้งานในระยะยาวเครื่องรุ่นนี้สามารถตีฟองนมได้เนียนนุ่มได้ภายในไม่กี่วินาที เพียงแค่คุณเทนมลงในภาชนะและกดปุ่ม ช่วยให้คุณสามารถรังสรรค์ได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นนมร้อนหรือโกโก้ร้อนก็ทำได้อย่างใจ จากรีวิวผู้ใช้งานจริงต่างประทับใจ เนื่องจากตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานง่าย ตีฟองนมออกมาเนียนและคงอยู่ได้นาน แม้เป็นเด็กก็สามารถใช้ได้ค่ะ พบกับเครื่องตีฟองนมที่จะช่วยให้คุณสร้างสรรค์เมนูได้หลากหลายทั้งร้อนและเย็น โดยเครื่องตีฟองรุ่นนี้มีความพิเศษ เนื่องจากมีตัวควบคุมความร้อนภายในตัวเครื่อง ซึ่งเครื่องจะปิดอัตโนมัติหากตรวจจับได้ว่ามีอุณหภูมิสูงมากเกินไป มีปริมาณความจุอยู่ที่ 250 มิลลิเมตร สามารถทำได้ทั้งฟองนมร้อนและนมร้อนในเครื่องเดียว โดยอุณหภูมิเมื่อตีฟองเสร็จนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 60 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังสามารถถอดล้างทำความสะอาดง่าย หลายคนที่ได้ลองใช้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวเครื่องคุณภาพดี ใช้งานง่าย แข็งแรงและทำงานได้เงียบมากค่ะ ทำได้หลายเมนูไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นด้วยเครื่องตีฟองนมเนสเปรสโซ่รุ่น Aeroccino 3 ที่คอกาแฟหลายคนต้องรู้จักผลิตจากสเตนเลสคุณภาพดี น้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดจึงเหมาะกับคนที่ห้องครัวมีพื้นที่จำกัด โดยตัวเครื่องสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว ก็จะช่วยเปลี่ยนนมสดของคุณให้เป็นฟองนมเนื้อเนียนละเอียดหนานุ่มพร้อมให้คุณทำเครื่องดื่มแก้วโปรดได้หลากหลายเมนู ทั้งร้อนและเย็นซึ่งปริมาณสูงสุดในการทำฟองนมคือ 120 มิลลิลิตร และการทำนมร้อนอยู่ที่ 240 มิลลิลิตรค่ะ หากคุณกำลังมองหาเครื่องตีฟองนมจากแบรนด์ที่มีประสบการณ์ในวงการเครื่องทำกาแฟมานานกว่า 20 ปี เครื่องตีฟองนมจากดูเชสรุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยดีไซน์ของตัวเครื่องที่ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย ทำความสะอาดสะดวกปุ่มกดมีคำสั่งชัดเจน มีไฟบอกการทำงานที่จะเปลี่ยนสีไปตามฟังก์ชันที่ถูกเลือกใช้ ตัวเครื่องทำงานด้วยระบบแม่เหล็กมีฟังก์ชันในการทำฟองนมสำหรับเครื่องดื่มร้อนเย็นแถมยังจุได้ถึง 500 มิลลิลิตร เหมาะสำหรับการทำฟองนมในปริมาณมากค่ะ สำหรับใครที่ชอบความกระทัดรัดเรียบง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพการตีฟองที่เนียนละเอียด เราขอแนะนำเครื่องตีฟองนมแบบมือถือรุ่นนี้เลยค่ะ มีความโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ เพราะเขามาพร้อมก้านปั่นที่มั่นคงแข็งแรงและมอเตอร์ปั่นแบบ high speed ซึ่งช่วยให้ตีฟองนมขึ้นได้รูปสวยอย่างง่ายดาย แถมยังสามารถปรับระดับความละเอียดได้ถึง 2 ขนาดตัวเครื่องทำงานได้โดยใช้เพียงแค่ถ่าน AA จำนวน 2 ก้อน เหมาะสำหรับใครที่ต้องการเครื่องตีฟองขนาดพกพา นอกจากนี้ยังสามารถใช้ตีฟองเพื่อทำลาเต้อาร์ตได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วด้วยค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเครื่องตีฟองนมที่มีขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่ายด้วยปุ่มเดียวอีกทั้งยังพกพาสะดวกและราคาไม่แพงจนเกินไป โดยเครื่องตีฟองแบบมือถือรุ่นนี้ผลิตจากโครเมียมคุณภาพดี ปลอดภัย ซึ่งได้ออกแบบด้ามจับทำให้จับถนัดมือยิ่งขึ้น ตีฟองนมให้เนียนได้โดยใช้เวลาไม่นาน อีกทั้งยังทำความสะอาดง่ายเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยให้คุณสร้างสรรค์เมนูที่ต้องใช้ฟองนมเป็นส่วนประกอบ เช่นลาเต้คาปูชิโน่หรือการทำลาเต้อาร์ตก็ได้เช่นกัน จากรีวิวผู้ใช้จริงการันตีว่าเครื่องแรง ตีนมขึ้นฟูดีและทนทานสมกับราคาค่ะ เครื่องตีฟองนมจากฟอนแทน่าถูกดีไซน์ออกมาให้มีสไตล์เรียบหรู ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับห้องครัวที่มีพื้นที่จำกัด ใช้งานได้อย่างรวดเร็วผ่านการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว ซึ่งหากคุณต้องการ steam นมแบบอุ่น ให้กดปุ่มเปิดเครื่อง1ครั้ง และถ้าต้องการ steam แบบเย็นให้กด2ครั้งรอเพียงแค่ไม่กี่วินาทีตัวเครื่องก็จะทำให้นมสดของคุณเปลี่ยนเป็นฟองนมเนื้อเนียนละเอียดหนานุ่มพร้อมให้คุณทำเครื่องดื่มแก้วโปรดอย่างง่ายดาย ทำได้หลากหลายทั้งเมนูร้อนและเย็นเลยค่ะ เครื่องตีฟองนมราคาย่อมเยาแต่ประสิทธิภาพมาก จุดเด่นของรุ่นนี้คือมีลักษณะทรงเรียว ด้านปลายเป็นฐานสามารถวางตั้งบนพื้นที่มีลักษณะเรียบได้เป็นอย่างดี สามารถปรับระดับความเร็วในการตีฟองได้ถึง 3 ระดับแถมยังตีได้เนียนละเอียดภายในเวลาสั้น นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักเบา พกพาสะดวกทำงานได้เงียบไม่ส่งเสียงรบกวนและที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องหาถ่านมาใส่ให้ยุ่งยาก เพราะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยสายชาร์จ USB ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายได้มากขึ้นเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด